สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน
สวัสดีครับ
โอ้มื้อนี้ มาชมอันบ่าวผู้ไทยคำตะกร้า เป็นมัดเข่าเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากเกี่ยวแล้วมือสองมือเนาะ
ครับ
ก็ได้ทำการมัดเนาะ โอ้มัดนี่มัดผู้เดียวบ่
กับไม่ออกครับ
โอ้มัดก็ไม่ออก
มือเกี่ยวนั่นมันยะนำมัน
เอ้าใส่ว่าโสดซั่น
<laughs> ทรงใหม่นี่บ่โสดแล้ว
โอ้
เพราะว่ามือเกี่ยวบ่ค่อยได้อยู่นะ
โอ้ไปไสมือเกี่ยวหั่น
เอารถไป รถสีเข้าไปสีเข้ารับจ้างเพิ่นครับเลยให้ไม่ออกเพิ่นทาเกี่ยวทากับหมู่เพิ่น
โอ้ โอ้
มื้อนี้จะพามัดครับวิธีการก็จะเป็นเข้า
พามัดเนาะ
เป็นเตาะไม้
โอ้เป็นตอกไม้เนาะ
ครับนี่ครับตัวนี้
โอ้นี่เนาะ
ไม้ไผ่
อ๋อก็มีสามเส้นหนึ่งสั่น
อันนี้สำรองเพิ่นแช่ไว้มี
บ่ โอ้
มันเป็นตอกแบบนี้นะครับ เป็นตอกเข้า
โอ้ เราเอาเองบ่ตอกนี่กะ
ครับตัวนี้เป็นจากไม้ไผ่อ่อนๆ
ปาด โอ้บ่ได้ไปถ่ายทำเอาตอนเอาเหลาเนาะ
<laughs> อันนี้ก็ใช้ได้อยู่ แต่ว่าเขาต้องแช่น้ำ
บ่ โอ้แช่น้ำไว้นี่ โอ้น้ำก็พอดีเนาะ
พอดีอ่อน
โอ้นี่ แช่น้ำไว้เนาะ โอ้
ตอกมัดอันนี้เขาเรียกว่าตอกมัดข้าว
ตอกมัดข้าวเนาะ
อ่ะต่อไปที่ไปเบิ่งการมัด
ครับผม
วิธีมัดครับผม
โอ้รอยตอกหั่น โอ้ รวมเบ็ดเสร็จ300ตอก โอ้นี่ไม้คันลาวเพิ่น โอ้ยังอยู่ให้เดียวนี่บ่ สองให้นี่ โอ้
อันนี้เป็นวิถีภูมิปัญญาชาวบ้าน
เออ
เขาก็ตอกมัดแอว
โอ้มัดแอวพร้อม
เพราะว่าคันเฮาฟ้าไว้มันสิลืม ไปนั่ง ลุงบ่ได้มัดเท่าไหร่บ่ได้ซื้อมาเท่าไหร่เท่าละ50 เก็บมัดละ50อันนี้การมัดเข้านี่ก็เขาก็เอ็ดแบบพอดีพอดีแห้งเจ้าของ
โอ้
พอดีแห้งเจ้าของเขาก็เอ็ดแบบสี่ฟ้อน
โอ้
อันนี้วิธีมัดอันนี้ตามคนรุ่นใหม่เขาอาจจะใช้รถเกี่ยวเบิดเนาะ
เออ
แต่ว่า คนผู้ไทยนี่ เฮ็ดแบบวิธีดั้งเดิม เพราะว่า
แบบดั้งเดิมแบบโบราณเนาะ
เฮาก็ได้เลี้ยงงูเลี้ยงควายที่หน้าแล้วก็ มีเวลาเอ็ดนะอันนี้ก็ว่างก็เพียงแล้วก็ แล้วก็หูดมา อันนี้เป็นข้าวฮางยี้เด้อครับ อันนี้ข้าวดอ
ข้าวดอฮางยี้เนาะ
ครับ ข้าวฮางยี้เกษตร
โอ้
ได้มาจากเกษตร
ฮู้จั่งใดว่ามันยี้บ่ยี้บัดนี้
มันก็จะมีอายุอยู่ 90 มื้อตัวนี้
โอ้ 90 มื้อหรือ 3 เดือนเนาะ
ครับ มันจะออกหอมๆ มันจะออกหอมๆ ได้ สียามเฮานึ่งกินก็อ่อน นี่ อ่อน ถ้าเป็นยามมื้อเช้า แต่เช้ามันจะเก่งกว่ากัน
นี่สองฟ้อนแล้ว เอาจักฟ้อนกับมัดหนึ่ง
ก็เอาพอดีแห้งเฮาก็สี่
สี่ฟ้อนเนาะ
สี่ฟ้อน
โอ้ สามฟ้อนแล้ว
เป็นอย่างนี้
โอ้ สี่ฟ้อนแล้ว
อันนี้เฮาก็พับขึ้นมาจังซี่ เจาะมือเนาะ เพราะว่าคันมันเป็นกลางวันมันจะเจ็บมือเด้ คันเฮาหูดมันจะหูดบ่ได้
แม่นบ่
เฮาก็ใช้อันอวัยวะทุกส่วนเฮาแล้วก็ ลากลงไปแล้วหูดก็หัก
โอ้
กิ้ว นี่แต่ว่าเฮาก็กิ้ว กิ้ว กิ้ว เฮาก็เหน็บปั๊บ เฮาคือเฮาเสียเงินเม
โอ้ โอ้ เหน็บปั๊บเลยเนาะ โอ้ ได้การ
พาไปเบิ่งเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าว
ท่งใต้เนาะ
ครับ มันเป็นข้าวฮางยี้เกษตรคือกัน
โอ้
ว่าจะไปทดลองเบิ่งพันธุ์เพิ่น ว่าได้เกษตรคำตากล้าเพิ่นว่ามันเป็นพันธุ์ข้าวอายุสั้น มันเหมาะสำหรับนาที่น้ำน้อยอะนะ
พันธุ์เดียวกันนี่ฮะ
ครับ โอ้ มันเป็นข้าวอายุสั้นนี่เฮาก็ได้เก็บเกี่ยวไวขึ้นกระทั่งต้น ถ้าเป็นพื้นที่แบบมันมีน้ำ เฮาก็ใส่ข้าวประเภทข้าวที่มีอายุยาว 106 109
โอ้
105 นะ เฮาก็ตามพื้นที่ ตัวนี้ทางใต้มันเป็นดินศิลาแลง
บ่
ครับ
โอ้
มันจะบ่คือ
เป็นดินศิลาแลง
ใช่ครับ ทางเทิงนี่เป็นทรายปูนล้วน
เอาหาก็ได้สองหนึ่งได้นี่ฮะ
ก็ลืมนับเด้เนาะ
บ่
เอาเลย
โอ้
ไปที่ละ
บ่ได้ใส่หนูบ่
ก็มันยังบ่ค่อยมีเวลาไปครับ
บ่
ก็เลยบ่ได้ซื้อไว้
โอ้
ตั้งใจว่าสิลงไปการอยู่ป่าปามอ่าวสีอยู่
โอ้ เนาะ
เพราะว่าไปมื้อนั้นก็บ่ได้กินอยู่
ได้การอยู่เนาะ
มื้อใดก็จะให้ลุงโลดลงคลิปให้เบิ่งอยู่ดอก
ได้เลย ได้เลย
เพราะว่าตอนนั้นก็ได้เจ็ดแปดตัวอยู่ ผมมีบ่มีเวลาก็ซื้อหั้นแหละ ปลาค้อนแจ่วกะปูไป ตามวิถีชีวิตคนบ้านเฮา
เนาะ
มื้อนี้ลุงโรจน์บ่ได้ทำงานไสวะ
โอ้ ว่างงานละได๋
โอ้ เกี่ยวข้าวรับจ้างผมเด้อมื้ออื่นเด้อ
แม่น ได้การเลย
โซนขาวสีแน่ โซนนาขาวแน่ พันก่อนแน่
โอ้ จักไร่อยู่พุ้นหั่น
เป็นนาประมาณ 6 ไร่นี่แหละครับ
โอ้
นาแม่
บ่
ตัวนี้เป็นนาของพ่อนะ
บ่
เป็นของพ่อ
โอ้ นี่นาพ่อนาแม่ตัวนี่เนาะ อยู่ไสก่อ
อยู่นาห้วยตูบ
อยู่นาห้วยตูบ
ข้างป่ายาง
ข้างป่ายางไส
ข้างป่ายางของคนละ ของตายามสาวนะ ข้างป่ายางของลุงตายามสาว
โอ้
เนี่ย บางคนก็จะเฮ็ดยางพาราบ่ เวลาเว้ย
โอ้
ไม่เฮ็ดนาเฮ็ดกินข้าว
โอ้ 8 ไร่เนาะอยู่พุ้นเนาะ
หก หก หก
โอ้ 6 ไร่
ครับ ก็บ่ได้ซื้อข้าวกิน
โอ้ ได้การแล้ว
คันเฮ็ดนาหว่านผัดบ่ได้หลาย แล้วบ่อยากพอกิน
แม่นอยู่ดอก
ปีนี้ราคาข้าวจะตึงขึ้นได้
ปีนี้หั่น
ครับ เพราะว่าไปมื้อนั้นไปสีข้าวแล้วเขาเว้าให้ฟังว่า ข้าวมันขึ้น
โอ้ การอยู่ซั่นเนาะ
1,000 บาทอยู่
โอ้ เป็นต้นเป็นลำดีแท้เนาะ ข้าวนาเจ้าเนาะ
ผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะ
บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยบ่
บ่ครับ เป็นปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยธรรมชาติแบบขี้งัวขี้ควายนะ เพราะว่าหลังจากที่อันไถ ก่อนที่ไถฮุดนี่ก็ลุงผู้ไทจะเอาขี้ควายอยู่แลงมันเอามาซื้อ ผู้ไห้
โอ้
คันไฮ่น้อยจังซี่ก็ใส่จัก 20 ยาวนี่ก็ 30
โอ้
ใส่คู่ปี เมื่อใดบ่ได้ซื้อเฮาก็เอามามัดเป็นแรงใส่หั่นนะ จังว่าคันเฮาบ่ได้ซื้อปุ๋ยมามันจะตายพ่าย คือมันดำ เขาดำถี่โพด
บ่
ครับ เขานี่
โอ้ ดำถี่บ่นี่
ดำถี่เกินไป
ต้องห่างกว่านี้ติ
มันเลยฟ้า
โอ้
ปีต้นยังเกี่ยวทันบ่ล้มเลย
มันฟะนี่คือมันงามโพดบ่
ครับ มันจะบ่ตึง
โอ้
มันจะตึงบ่เบิดนะ มันฟะ เขา
เนาะ
ดำห่างออกกอมันก็ใหญ่ขึ้น คันเฮาดำถี่มันบ่เป็นกอได้ มันฟะ
โอ้
มันดีจังซี่ได้ คันแม่นเฮาเอาขี้งัวขี้ควายเป็นปุ๋ยนี่ มันจะดีแบบอีกแบบหนึ่ง มันจะบ่คือเฮาซื้อปุ๋ยเคมี
คักๆๆ
ลุงโรจน์ก็ต้องดมเบิ่งเม็ดมัน มันจะออกหอมๆ จ้ะ
แม่นอยู่
ข้าวหางดีเกษตร แต่ก่อนปีกายนี่ลุงผู้ไทใส่ข้าวอันปทุมธานี 2
เป็นไดปทุมธานี
รู้สึกว่ามันต้นต่ำเกินไป เจ็บแอว งามอยู่แต่เจ็บแอวเลย บ่ไหวแล้วอะ
มันต่ำเตี้ยเนาะ
ครับ มันเตี้ย บ้านภาษาผู้ไทยเขาเอิ้นว่าข้าวอีเตี้ย ข้าวคุณเตี้ย
โอ้
แต่ว่าได้หลายเด้
เออ
พื้นที่ดำ 2-3 ไร่นี่ ได้ข้าว ถ้าคิดเป็นถังก็จะได้ข้าวอยู่ประมาณ 120 ถัง
โอ้ เขียนกว่าๆ เพิ่นตัวนี้
30 กว่ากับ 35 เกือบ 36 มันบัดนี้รถมันบ่ไหวนำเจ็บแอวอยู่แล้ว
<laughs>
กับเราสุกบ่พร้อมกันได๋
โอ้
คุณเต้นี่
คุณเตี้ยหั่น
บ่พร้อมหมู่แล้ว
สุกบ่พร้อมกันติ
บ่เอาใจยากเพิ่นนี่
โอ้
หม่องใดน้ำแห้งฟ้าเพิ่นก็สุกก่อน
หลายปานใดอายุเพิ่นจักมื้อ คุณเตี้ย
คุณเตี้ยนี่ปทุมสองนี่ มันก็จะ 95 วันถึงกับ 105 วันก็ได้เกี่ยว แต่ขึ้นอยู่กับพื้นที่ได้บาดนี้
เออ
คันพื้นที่หม่องใดมันเป็นซุ่มน้ำในจักหน่อยเพิ่นก็ยับเป็น 110 120 มื้อขึ้นไปนะ
โอ้
เพิ่นใจยากได้
เป็นซั่นเนาะ
เพิ่นสิบ่คือคนนี้ คันหม่องใดเพิ่นแห้งก่อนเพิ่นก็ 90 ก็บ่จักถึงเพิ่นก็ไป เพิ่นก็สุกแล้ว คืออะไรแล้ว ถ้าเห็นเถอะ ทางอุบลเด้ น้ำลงแล้วบ่ทางอุบล
ว้าย ทางอุบลก็ยังอยู่เด้ ยังทรงอยู่
ว้าย
ยังทรงตัวอยู่
บ่มีแนวอันไปซอยกันเป็นกำลังใจให้ เอาอดเอา
เนาะ
เป็นจั่งใดล่ะ ทางนี้กะปีท่วมกะท่วม ปีแล้งกะแล้งคือกัน เป็นจั่งใดก็จั่งสิติดตามข่าวอยู่ดอก มันหลายมื้อแล้วแม่บ่ได้เบิ่งข่าว
แม่นอยู่
คือว่าท่วมไปหลายจังหวัดอยู่ได้เนาะ
โอ้ย หลายจังหวัดเด้ ทั่วถึงเลย
เสร็จไปแล้วหนึ่งงาน บัดนี้ไปงานพุ้นบัด
โอ้ งานนี้แล้วแล้ว พุ้นแม่บ้านเพิ่นก็กำลังมัดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ มัดสองเท่านี่แล้ว งอมๆ นี่แหละติ
บ่มัดซอยก็บ่ได้แล้วเนาะ แต่งแห้งแท้
แม่นบ่
ว้าย เอาข้าวดองขึ้นมาเท่านั้นแหละ มาเข้าบ่กิน ลุกแล้วเว้ย เอาแล้วก็เอางัวเอาควายมาเลี้ยงเด้อ
เออ
แต่เก่าถ้าเป็นหัวปีนั่นนี่เป็นหนูอ้ออยู่ได้
แม่นบ่
แต่ว่าก็บ่มีเวลามาเอ็ดดอก มันบ่ได้ก็ได้จังน้อยก็ทั้งยะไปสีข้าวแน่ ยะนำควายแน่ คันบ่ไป คันบ่ไปขออ้ายขอน้องกิน ผัดบ่พอกิน ข้าวเจ้าก็ยังมีน้อยเดียวนึงอยู่เทิงเพิ่นก็ที่ไหนยังเขียวๆ อยู่หั่นก็
ข้าวเจ้าหั่น
ครับ ข้าวเจ้ามะลิ 105
โอ้
ใส่ไว้พอได้เว้าไทยนำเขา
โอ้
เกิดไปเจอดาราคนไทยมาเอ็นได้สิเว้านำเป็น
<laughs>
ใส่ไว้ก่อนนะ
แม่นหมดบ่หั่นข้าวเจ้าหั่น
ครับ ประมาณจัก ข้าวเจ้ายังประมาณจัก 3 ไร่ 3 ไร่
3 ไร่เนาะ
ครับ อีอัน 2 ไร่น่ะ อาจจะเป็นข้าว กข 6 พุ้นเลาะเทิง
ทางเทิงหั่น
ครับ เพราะมันใต้สระ
โอ้
ก็เสียไว้เทิงๆ นะ เพราะมันใกล้สระ อาศัยว่ามันเป็นข้าวอายุยาวอะนะ
โอ้
ถ้ามันแห้งเขาก็อาศัยว่าสูบสระลงมาซื้อ เขาต้องเอาไว้ใกล้ๆ น้ำได้ คันเขาอึดแหล่งน้ำนี่
กข 6 หั่น
ครับ
โอ้
เพราะว่าตัวนั้นมันเป็นสระ ผมขุดขึ้นมาตอนมาทำนาใหม่ๆ
เออ
จ้างรถแมคโครเพิ่นมาขุดให้ ขุดไว้ถ้าเอาน้ำล้อเขาเนี่ย ให้ควายเนี่ยนะ เขาก็เลี้ยงปลากินแน่นะ
โอ้
ถ้าเป็นข้าวแนวนี้ก็บ่ค่อยมีปัญหาหยัง แต่มันหันได้น้อยที่มันถ้าเฮาไปสีไปหยัง มันคือข้าวดีนี่มันจะแปลกแนวหนึ่งนะ
เป็นได
ถ้าข้าวหนึ่งกระสอบนี่มันสิได้ 25 <coughs> 25 ถึง 23 กิโลแม่นบ่
เออ
กระสอบน้อย เวลาเฮาไปสีบัดนี้ สีเนี่ยมันจะเหลือข้าวแค่ 13 หรือ 14 โล
ห่วย มันไปไสหมด
มันจะเป็นกากหลาย
โอ้
มันเป็นข้าวบ่หนักนะ แล้วเวลาเฮาไปมา มันก็ไหนขึ้นมา มันก็บ่ได้หลาย
เออ
ถ้ามาสองถ้วยนี่ก็จะกินได้อยู่ประมาณจัก 10 กว่าคน ก็เบิดแล้ว อันนั้นก็พอดีอิ่ม
เออ
เอาเจาะข้าวค่อย
<laughs>
บัดนี้ถ้าเป็นข้าว กข 6 นี่ ถ้ามาสองถ้วยนี่ มันจะกินได้อยู่ 15 คน
โอ้
ต่อหนึ่งครั้ง
สองถ้วยหั่น
ครับ เพราะว่ามันจะเป็นข้าวขึ้นหม้อ
โอ้ มันต่างกันเนาะ กข 6 เนาะ
ข้าว กข กระสอบหนึ่งใหญ่เท่ากันกับข้าวคุณยีนี่ ข้าวคุณยีจะได้แค่ 28 กับข้าว กข สิเป็น 32 โล สูงเท่ากัน ใหญ่เท่ากัน โอ้ กระสอบมันเดียวกัน แต่คนละแนวน้ำหนัก ผิดกันตรงนั้นนะ
เป็นซั่นเนาะ
บัดนี้บัดนี้เฮาเอามาสีบัดนี้ สีกะ ถ้าที่กระสอบสีตึงๆ หรือว่าที่เม็ดข้าวที่มันเป็นนั่นเนี่ยกะ กระสอบหนึ่งกะได้ข้าวเกือบ 20 โล หรือว่า 18 ถึง 20 กิโลพุ้นนะ มันจะแตกต่างกันหลาย
โอ้
แต่ว่าข้อเสียมันก็คือมันเป็นน้ำตาลหลาย
กข 6 หั่น
ครับ คนที่เป็นเบาหวานเขาจะบ่นิยมชมชอบกิน เพราะว่ามันอยู่ในแป้ง
เออ
คุณหมอเพิ่นเว้า เชื่อหมอ หมอเรียนมา เอาทีละเว้า
เออ
เลยเว้า
กข 6 หั้น <laughs> เออ
ผมก็เลยว่า โตบ่อยู่ดีมีแฮงกินข้าวอันนี้ละ ว่าข้าวนี้
<laughs>
ข้าวเลี้ยงเยอะไป
เออ โอ้
แต่ว่าข้าว กข 6 ก็ซื้อไว้อยู่ เพราะว่า ก็สิซื้อไว้หั่น เพราะว่าซุมเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นกะ ยามมันลามามันผัดบ่แข็งคือข้าวซุมข้าวคุณดีเนาะ
เออ
ข้าวอายุยาวมันจะยาม คือยามเดือนนี้เดือน 11 12 มานี่มันจะ เฮาเอามาสีมานึ่งกิน มันก็ยังอ่อนคือเก่าอะนะ
โอ้
มันจะบ่แหลวไอ้แหละนะ
เป็นซั่นเนาะ
ครับ เพิ่นมันเป็นแหลว แข็งบัดนี้คนยามลาลามัน อันเห็นหน้าน้องขึ้นมาจังซี่ก็เอาแหละ
เออ <laughs> โอ้ ตัวนี้มันใหญ่ เอาละครับพี่น้องครับ คลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับบ่าวผู้ไทยครับผม